ปลากินแล้วครับ เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว เขากระชัง เขากระชังเรียบร้อย
ชีวิตต้องสู้ เพื่อความฝัน ทุกมือต้องทำมาหากิน ชีวิตบ่สิ้นต้องดิ้นรนอดทน สู้ต่อไปแม้เส้นทางยาวไกล
สวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกครับสำหรับช่องหาหมกไป Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ออกมาหาตกปลา หมายเดิมหมายเก่าครับหมองเก่าครับ บ่ได้ไปทางใดหรอกครับ หากินเลาะบ้านนี่แหละครับ ตอนนี้ก็ได้ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาเมื่อเช้านี้เห็นยี่สกขึ้นน้ำ สายหวานครับ งานปลานิลครับ สิเป็นจังใดเฮาก็รอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับว่าสิมีโตมีแต้มบ่ครับสำหรับมื้อนี้หมานบ่หมานเฮาก็บ่รู้ดอกครับว่าปลามันสิกินหรือบ่กินแต่ว่า อากาศมันก็ มื้อนี้ก็ประมาณสิบหกองศาครับมาถึงไปเบิ่งเหยื่อก็เหยื่อสูตรเก่าครับ สูตรที่ใช้แล้วประจำครับ นี่ครับก็ลงเบ็ดเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ สูตรเดิมสูตรเก่าครับ สายเขียวครับสายเขียว เดี๋ยวไปรอลุ้นกันเลยครับ ว่ามื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ สภาพ หมายครับ ชมบรรยากาศครับ ปลากินแล้วครับ ปลากินแล้วครับ ปลากินแล้วครับ
มาแต่โดนแล้วครับ
มาพี่เนี่ย โอ้ของเด็กตัวนี้มากนะ ป่านิดหน่อยก็ต้องดึงแห้งแค่ ป่านิดหน่อยว่าต้องดึงแห้ง
คือบ่ขึ้น โอ้กำลังงามครับทำนี่
ดึงมาแข้งก็
บ่มีเวลามาเล่นนั่น
จึง
อยากเสียน้ำ
บ่ว่างกันบ่ยากว่าเห็นบ่
อยากนำงานแล้วครับ
เออ
นำงานกับบ่มีอีกเดีย
กำลัง เรียกรุ่น
หยุดนี้เนี่ยเฮียเนี่ย
สุด สายเขียวสายเขียว เดี๋ยวไปเอาไปหอมๆน้ำรถ
แสดงว่า มันเริ่มกินเนี่ยนี่แหละครับ
อืม
หอมๆแบบนี้แหละ มือนี่
เออ
ไฟเขียวนี่เอาเอา
เอาอีกแล้วครับอีกแล้วครับ มาผู้เดียวก็ไปลักทะเลมันแค่นั้น แต้มที่สองครับแต้มที่สอง ใส่เกาครับใส่เกา ใส่เดิมใส่เดียวกันเป๊ะเลยครับ แต้มที่สองครับ ยอด ลุ้นกันต่อครับ มาขึ้นน้ำเถอะครับมาขึ้นน้ำเถอะ ใส่ใหญ่อยู่ครับใส่โลครับรุ่นนี้ แต้มที่สามครับ ใส่โบโบครับโลกัวครับ มีโลครับมีโล ตัวนี้ใส่ใหญ่ครับ ครับ โบเลยครับ แต้มที่สามครับ มันมานครับตัวนี้ครับ มันมัน แต้มที่สามครับ ด่างครับ ลงด่างไล่ครับ กำลังไล่ครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ไกลจากเบ็ดอยู่ครับคันขยับเข้ามาอีกเขาก็ต้องขอร้องกันแน่ เพราะว่าเขาก็ลงเบ็ดครับ ผู้ใดเขาก็อยากได้ปลาหาอยู่หากินบ่ว่ากันครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ออกไปไกลๆกันจักหน่อยครับพื้นที่มันก็กว้างอยู่ครับให้เก็บบงเก็บเบ็ดกลับบ้านก่อนคันอยากเข้ามาไล่ค่อยมาไล่ครับสายย้อนหนึ่งครับสายย้อนหนึ่งอย่าดื้อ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 เรียบร้อยครับแต้มที่สี่ครับวันนี้มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มแต้มที่สี่ครับใส่โบโบใส่โบโบครับแต้มที่สี่เหมือนเดิมครับใส่โบโบครับแต้มที่สี่ครับมันหมานคือเรานี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็รอลุ้นกันเบิ่งกันอีกครับว่าสำหรับมื้อนี้แต่เมื่อกี้นี่ก็ได้มาอีกแต้มหนึ่งครับลมพัดบ่ได้สังเกตว่าปลากินก็เลยย่างไปเบิ่งครับสายยันครับวัดเบิ่งก็ถือปลาได้มาอีกแต้มหนึ่งครับใส่โบโบเลยครับแต่ช่วงบ่ายมานี่เงียบครับได้วัดเทื่อนึงครับวัดว่าวครับบุยูนี่ประมาณบ่ายสองแล้วครับเปลี่ยนเหยื่อเบิ่งอีกสักเหยื่อสักสุดถ้าบ่มีอาการเนาะค่อยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับรอลุ้นไปฮอดจนถึงสี่โมงแลงพุ่นแหล้วครับเพื่อหาที่มีจักโตจักแต้มพอได้วัดช่วงบ่ายครับสายย้อนแล้วครับสายย้อน ยาวไปแล้วยาวไปแล้ว ยาวไปแล้ว โอ้ เห็นตัวแล้วเป็นตัวแล้ว ตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ไม่ไปนะไม่ไปนะ ไม่เอานะไม่เอานะ เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว เข้ากระชัง เข้ากระชังเรียบร้อย แต้มที่ห้าวันนี้ครับแต้มที่ห้าครับ แต้มที่ห้าครับนี่น่าจะมีสองครับ แต้มนี้น่าจะมีสองครับโอ้โห น่าจะมีไซส์ครับน่าจะมีเกือบสองแล้วครับ แต้มที่ห้าครับแต้มที่ห้า ที่หกครับวันนี้ นี่นะ มันโลเจ็ดโลแปดแล้วครับ แต้มที่ หกครับแต้มที่หกครับ ครับ แต้มที่หกครับ เก็บเบ็ดกลับแล้วครับ ว่าสิรอรุ่นอีกจัก
ความฝันความหวังยังรอ
สี่โมง สี่โมงห้าโมง พอดีมีธุระด่วนเข้ามากะ
ชีวิตต้องสู้บ่มีไผ
เลยต้องได้เก็บเบ็ด
มาหยุด
แต่ว่ามื้อนี้ก็
ล้มแล้วลุกก้าวเดินต่อไปแม้เส้นทางมันสุดแต่ใจบ่หยุดถอยหน
ถือว่า สุดยอดครับปีเดียไซโบโบครับ กินเจ็ด ได้ไปหกครับสำหรับ
ี
มื้อนี้ถือว่าหมานครับเกินคาดครับสำหรับ
ชีวิตบ่สิ้นต้องดิ้นต่อต้องลุกออกไปตามหา
คลิปแรกของปี เก่าครับ ถือว่า
ถึงมันยากบ่หอดง่ายอยู่ที่ใจ
ปลากำลังเริ่มกินครับ ปลากำลังเริ่มเข้า
บ่ใช่ฟ้าเว้าแล้วก็ไป
เดี๋ยวมื้อหน้า ค่อยมาซ้ำใหม่ครับ แต่มื้อนี้ต้อง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม
อยากกินหยังก็พากันออกหา
ถ้ามี ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย
พึ่งหาต่อหรือว่าหาหนูหาปลา
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ชมผลงานครับครับ
เว้าแล้วก็ไป
ยัดกระชังอยู่ครับ
มองไปออก
นี่ได้หกแต้มครับเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งกันครับ
ทางมันยากแค่ไหน
เบิ่งผลงานครับ นี่ครับ
แค่พวกเราเดินทุกก้าวที่เฮาไปจนกว่าจะถึงจุดหมาย หายังได้ก็เอาหาบ่ได้ก็บ่เอา
ใส่จิ๋วครับ ใส่จิ๋ว
มายาวชีวิตคือเกมบ่มีผู้ใดแจกอยากได้ต้องค่อยคว้าบ่ได้มาฟรีเด้อครับเงินยันหนึ่งคือทุนให้เพชรได้มีพลังถึงเจ็บก็ต้องล้มและก็ลุกชีวิตมันต้องดีขึ้นทางที่ยากคือของจริงบ่แม่นในหนังถ้าบ่ลองสักครั้งก็บ่มีทางฮอดดอกคนที่เว้าหลายแต่บ่ลุกไปหาความสำเร็จคือคนกล้าบ่แม่นของคนแพ้ออกไปหู
หนึ่งแต้มครับ แต้มครับ นี่ครับไซบู
จากโลกกว้างบ่แน่ใจแต่อย่ายืนอยู่มองเก่า
สามครับ
ฝันอยู่ไกลจับมันไว้เดินต่อไปสู้ไปจนมือสุดท้า
สี่ครับแต้มที่สี่ครับ
ย หามองไป หาแต่มองไป
โบครับนี่โบครับ แต้มที่ห้า แต้มที่หกครับ ยอดครับเพื่อนเนี่ยมันมัน
Yeah, yeah.